สวัสดีค่ะ ยายwandeeจะพาเดินหาด นะ จะพาไปเดินหาดดูหาด อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ หาดนางรำหาดนางรองเนาะโอ้ยพูดผิดพูดถูกไม่รู้จักสิหาดอีหยังเป็นหาดหยังเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนางรำหรือนางรองเนาะอันนี้น่าก็ดูบรรยากาศคนก็เยอะอยู่ คนก็เยอะอยู่นะ ก็จะมีนะร้านระบายสีตุ๊กตาเนาะ เดี๋ยวมันจะพาไปดูนะอันนั้นก็เป็นเช่าโต๊ะ เป็นโต๊ะของเจ๊นะ จะพาไปดูหน้าหาดว่ามันมีอะไรบ้าง เรามาดูหาดนางรองกันนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่เช่า โต๊ะเช่าเตียงนะเช่าลูกบอลนะ เช่าคอกโคไดนะก็มีหลายๆอย่างนะ มีคอกโคไดมีลูกเป็ด มีเตียงผ้าใบนะ มีเสื่อนะมีร่มชูชีพ ก็เป็นของ เจ๊ที่รู้จักกันนี่แหละ อันนี้ก็ดูรถก็ไม่แพ้กันนะไม่แพ้กัน กับหาดนางรำเนาะ นี้จะเป็นหาดนางรองเนาะ ก็ไม่แพ้กันนะคะทุกคนก็คนก็เยอะนะ อันนี้คือช่วงปิดเทอมเนาะช่วงปิดเทอมคนก็จะเยอะประมาณนี้นะถ้าลงไปข้างล่างก็คนก็จะเยอะหาดนะ เยอะอันนี้ก็บริเวณใต้ร่ม ร่มต้นสนเย็นๆนะ ร่มต้นสนเย็นๆบรรยากาศก็เหมือนที่เรานะจะมีจานเช่าโต๊ะแล้วก็สั่งอาหารมากินนะ บางคนก็อาจจะเอามาทำเองนะ เอามาทำเองนะก็ข้างล่างก็กำลังแดด นะ รู้สึกว่ามันจะร้อนนะข้างล่างนะทุกคนเนาะ แต่ทุกคนก็ มานะ พาลูกพาหลานมาเที่ยวอันนี้คือลักษณะของหาดนางรองนะ ก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะมีต้นสนให้ความร่มรื่นแล้วก็ลมที่เย็นสบายพัดเข้ามาเนาะพัดมาจากน้ำทะเลนะ นี่ ทุกคนก็มานั่งเล่น โทรศัพท์กันนะก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะ อันนี้คือการที่ทุกคนมาเล่นน้ำตรงนี้ เป็นหาดนางรองนะ นี่คือหาดนางรอง ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศการเล่นน้ำเนาะของเด็กๆก็เป็นยังไงนะ ก็ จะมีคนเล่นน้ำเยอะหน่อย วันนี้ก็เป็นวันช่วงปิดเทอม ถึงว่าจะเป็นวันจันทร์แต่ก็คนก็ยังมี คนก็ยังมี นู่นนะ คนตายเสียงเพลงครับ <laughs> หลบเสียงเพลงนะ คนก็เยอะอยู่นะ คนเยอะมากนะ ก็ถึงมันจะร้อนเนาะแต่รู้สึกว่าน้ำมันจะลงนะทุกคนนะ น้ำมันจะลงเนาะเดี๋ยวยายวันจะไปตรงแหลม จะไปตรงแหลมตรงนู้นนะ ตรงที่เขาหาหอยนะ ตรงนู้นจะเป็นแหลมที่พวกหอยกระปุกหอยอะไรหลายๆอย่างตรงนั้นเนาะเดี๋ยวยายวันจะพาเดินไปตรงนู้นนะว่ามันไกลไหม มันไกลไหมนี่ลักษณะของหาดนางรองนะก็ลมมีก็ มีพี่น้องทุกคนก็มานั่งนะนั่งมีเสื่อมีผ้าใบมีอะไรกันเยอะแยะ มีวันจะพาเดินไปข้างล่างนะ อันนี้ก็เป็นบริเวณหาดเนาะก็จะมีเรือสปอร์ตบีท เนาะ เป็นหาดนางรองเนาะ ก็มีข้างหาดก็คนก็เยอะนะ เยอะ คนเยอะอยู่ ตอนเย็นๆน่ะนะตอนเย็นๆน่าจะถ่าย นะน่าจะสวยงามนะตอนเย็นนะ คือบรรยากาศของการเล่นนะ ก็ เด็กนะมีความสุขนะที่ได้เล่นน้ำทะเลนะ มีความสุขนะวันก็ ตรงนู้นนะที่เราเห็นเป็นเรือนะมันจะเป็นหาดนางรำนะหาดนางรำเสร็จแล้วก็ มาตรงนี้ตรงนี้มันก็จะเป็นหาดนางรองนะ ก็มีเด็กๆนะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดเทอมนะปิดเทอมเนาะ พวกพ่อแม่พวกอะไรก็จะพาลูกๆหลานๆมาเล่นน้ำ อันนี้บรรยากาศของตอนประมาณบ่าย 3 โมงนะก็แดดยังร้อนอยู่ถือว่าร้อน สวยนะเดี๋ยวยายวันก็ จะไปตรงนู้นนะแต่ไม่รู้นะตอนนี้ไปหาไม่ได้นะหอยเนาะเพราะว่าน้ำมันยังไม่ลงเต็มที่นะ ต้องรออีก สักระยะสัก 2-3 วันนะเท่าที่เพื่อนบอกเนาะก็เลยว่าเดี๋ยวน้ำลงแล้วก็ยายวันก็จะมาอีกทีนึงนะ จะมาตรงหาดนางรำอีกทีนึงนะ บรรยากาศร้อนนะทุกคนก็ร้อนนะ นะ บรรยากาศเนาะข้างในต้นสนก็จะเป็นอะไรที่ลมมันเย็น เย็นแต่มันก็เหนียวเหนียวนะเพราะมันเป็นทะเลเนาะ ฝากให้ทุกคนมาเที่ยวก็เข้ามาในหาดนางรองนะ หาดนางรองก็มีอะไรที่สวยๆเยอะนะไม่ว่าจะเป็น โขดหินนะโขดหินก็จะอยู่ด้านนู้นเขาเรียกว่าแหลมเนาะตรงด้านนู้นก็จะเป็นแหลม เวลาน้ำลงอ่ะมันก็จะเป็นดินทรายลงหมดเลยนะแล้วตรงซอกหินน่ะซอกหินที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นน่ะ มันก็จะมีพวกหอยกระปุกหอยอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น ปะการังก็สวยมากนะแถวนั้นเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำลงนะน้ำลงแล้วเดี๋ยวยายวันจะพามาดูนะว่ามันเป็นลักษณะไหนเนาะ อย่างนี้ก็ดูบรรยากาศตอนประมาณ <laughs> บ่ายสามร้อนนะร้อนมากนะร้อน นะร้อนมากยังไงก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ยายวันด้วยเนาะว่าวันนี้ ยายวันก็พามาที่หาดนางรองนางรำเนาะ มาดูบรรยากาศ ตอนเด็กๆเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กเด็กกำลังปิดเทอมนะก็ยังไงก็ ฝากให้ FC นะแล้วก็พี่น้องทุกคนกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ยายวันด้วยนะว่า ยายวันจะพาไปไหนนะอย่างนั้นวันนี้ยายวันก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ยายวันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ